ช่วงแรกครับ
อืม
ช่วงที่มาปุ๊บผมทักไปเลยเฮ้ยเป็นใครวะมาด่าได้ยังไงเป็นใครอะไรอย่างงี้แบบเฮ้ยเราก็หัวเสียเหมือนกันแต่พอสุดท้ายแล้วเฮ้ยเขาไม่รู้จักเรานี่หว่าเขาอาจจะด่าจาก คนอื่นคนอื่นพาพูดหรือว่าดูจากข่าวเออเขาก็ไม่ผิดนี่หว่าจะไปด่าเขาทำไมปล่อยเขาด่าไปเถอะถ้าเขามีความสุขไม่รู้ว่าเขาจะอยู่กับเราอีกถึง20ปีหรือเปล่าไม่รู้ใครจะตุยเย่ไปก่อนกันใครจะจากโลกนี้ไปก่อนกัน
เออ
เออขอแค่ให้เขาได้มีความสุขกับการด่าเราแล้วก็โอเคไม่ได้ไปโต้ตอบอะไรเขาแล้วครับมีแค่หยอกๆกันแบบถ้ามีแบบว่านู่นนั่นนี่เราก็ไปหยอกๆแบบไม่แรงแล้วก็ไม่ให้ใครเสียหายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมพอเราอยู่ในแสงสปอตไลท์เยอะๆแบบเนี้ยเวลาเราจะก้าวขาหรือเวลาเราจะคิดทำอะไรแบบเนี้ยมันต้องระวังขนาดไหนเพราะอย่างที่เราคือเหมือนว่าคนน่ะพอมีแผลอยู่แล้วคนก็พร้อมที่จะจ้วงถึงแผลเดิมอะไรแบบเนี้ย
เมื่อก่อนก็กลัวนะครับกลัวแบบไม่กล้าคุยกับใครจริงๆทุกวันนี้ก็แบบอย่างเช่นผู้หญิงอะไรต่างๆทักมาพี่คอได้ไหมพี่อะไรได้ไหมแบบกลัวแบบว่าเฮ้ยเขาจะว่าเราไปจีบหรือเปล่าวะเขาจะแคปไปประจานหรือเปล่าวะก็ไม่กล้าคุยกับใครแล้วก็เป็นคนที่ไม่กล้าจีบคน
อืม
ตั้งแต่มีแฟนมาผมแทบจะเขาเรียกว่าอะไรไม่กล้าไปจีบก่อนเลยแบบกลัวเขาแบบเฮ้ยเราไม่ได้หล่อขนาดนั้นไม่ได้มีอะไร perfect ที่จะต้องไปจีบเขาแล้วทำให้เขาชอบเผื่อเขาไม่ชอบเขาแบบเออไอ้นี่มาจีบฉันโอ้โฮเราอายแย่เลยก็เลยแบบ
อืม
ก็ถือว่า safe แล้วก็ในเรื่องของการเที่ยวผมมีช่วงหนึ่งที่ผม down ผมเที่ยวบ่อยมากหมายถึงว่าไปเที่ยวกับเพื่อนไปดื่มไปผับไปอะไรเนี่ยแต่ก็พยายามระวังเรื่องการที่จะไปคุยกับผู้หญิงไปอะไรกับใครไหมเผื่อมันมีหลุดมาตรงนั้นแต่ทุกวันนี้ผมไม่ได้กลัวแล้วนะเพราะว่าเราชีวิตเรามันไม่ได้มีอะไรอะอย่างเช่นผมจะไปเที่ยวไปดื่มจะมีผู้หญิงเข้าหาผมผมจะคุยกับใครอ้าวเรื่องของฉันนี่เรื่องของผมนี่แต่ไม่ทำให้เขาเสียหายนะเขาก็ไม่ใช่เด็กเขาก็โตแล้วเขาถึงเข้ามาเที่ยวได้เขาก็20 30บางคนที่ผมคุยด้วยเป็นเพื่อนกัน35 36เราคุยอ้าวไม่เป็นไรนี่มันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ให้มองผมชอบมองตัวเองว่า เราก็คือคนธรรมดานะนายคือคนธรรมดานะ